ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ทุกคนคิดยังไงครับ กับประโยคที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ชอบเคลม อะไรอะไรก็เคลมว่าเป็นของตัวเอง เป็นต้นกำเนิดบ่อเกิดของวัฒนธรรม ศิลปะประเพณีอะไรต่างๆ หรือบางครั้งก็เคลมว่ากัมพูชานั้นเหนือกว่าหลายต่อหลายชาติ อย่างเช่น ล่าสุดเคลมว่าสนามบินเตโช สนามบินแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดทำการ เก้า เดือนกันยายน เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ใหญ่เป็นอันดับที่ เก้า ของโลก และถ้าหากว่าไปลองดูข้อมูลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ สิบ ขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สิบ ของโลก อ้าว อย่างนี้แสดงว่ากัมพูชาจะเคลมว่าสนามบินใหม่ของเขาเนี่ยใหญ่กว่าสนามบินของไทยหรือเปล่า ดูคลิปนี้ให้จบครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังขิงเล่าด้วยนะฮะ ทุกคนครับ ประเทศกัมพูชาเพิ่งจะเปิดตัวสนามบินแห่งใหม่ไปเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ชื่อสนามบินเตโชครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือเตโช International Airport ครับ ชื่อย่อ ที ไอ เอ อยู่ในจังหวัดกันดารของกัมพูชาห่างจากกรุงพนมเปญประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็เป็นสนามบินที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ยี่สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะ หลังเปิดตัวไปไม่นานครับ คนก็แห่ไปดูบรรยากาศภายในความโอ่โถงความยิ่งใหญ่ แล้วก็ไปกราบไหว้พระพุทธรูปครับ ตัวอย่างภายในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ คนก็มากันอย่างต่อเนื่อง และนี่คือพระพุทธรูปที่คนกัมพูชาเนี่ยมากราบไหว้ขอพรครับ ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกันดารต้องออกมาโพสต์ขอร้องว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งมาที่นี่เลยนะ เดี๋ยวรถจะติดไม่มีที่จอดคนจะแออัดเกินไป และที่สำคัญผู้โดยสารที่เขาจำเป็นต้องบินนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเสียเวลาไม่ทันไฟลท์เดี๋ยวตกเครื่อง ทุกคนครับ สื่อของกัมพูชาครับ อย่างเช่น Fresh News ก็มีการนำเสนอมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมของกัมพูชาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภาพปรากฏการณ์ในช่วงเวลาแบบนี้คนเฒ่าคนแก่เดินทางไปสนามบินแห่งใหม่แห่งนี้ ไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูป รวมถึงไปดูความยิ่งใหญ่และพัฒนาการที่สำคัญของกัมพูชา นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากเห็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยมากขึ้น เป็นกระจกสะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม ศีลธรรม ความหวังของกัมพูชา รอยยิ้มที่คนเฒ่าคนแก่นั่งพับเพียบกราบไหว้พระพุทธรูปที่สนามบินเตโช นั่นคือรากฐานศีลธรรมของกัมพูชา ขณะเดียวกันนะครับ สื่อกัมพูชาก็มีการนำเสนอว่าสนามบินเตโชแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ เก้า ของโลก ด้วยขนาดพื้นที่ ยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร แต่ทีนี้ครับ พอลองไปตรวจสอบข้อมูลที่มีการอัปเดต อย่างเช่นในเว็บไซต์ สกายอาร์ต ดอท คอม ได้มีการรายงาน สิบ อันดับสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า โดยวัดและเทียบจากสัดส่วนขนาดพื้นที่ สิบ อันดับนี้ไม่มีชื่อสนามบินเตโชติดอันดับเลยนะฮะ บางคนบอกว่า เอ้าเขายังไม่อัปเดตหรือเปล่า เอาอย่างนี้ลองดูข้อมูลในตารางนี้สิครับ สิบ อันดับ ไล่มาตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง ใหญ่ที่สุดในโลกครับ คือสนามบินนานาชาติคิงฟาฮัดที่ซาอุดิอาระเบีย พื้นที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางกิโลเมตร อันดับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่อเมริกา มีที่จีนด้วย อันดับที่เก้าล่ะครับ ดูอันดับที่ เก้า สนามบินนานาชาติไคโรประเทศอียิปต์ครับ พื้นที่ สามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ก็ไม่ใช่กัมพูชานี่ อันดับที่ สิบ อ่ะดูอันดับที่ สิบ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทย พื้นที่ สามสิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร อันดับที่ สิบ ด้วยพื้นที่ สามสิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร แล้วกัมพูชาบอกว่าตัวเลขของพื้นที่สนามบินเตโชแห่งนี้ ยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร จะมาใหญ่เป็นอันดับที่ เก้า ของโลกได้ยังไง ไม่เข้าใจครับ คิดเห็นยังไงกันครับทุกคน คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ หรือเขาต้องการประโคมข่าวตีข่าวนำเสนอเพื่อเคลมว่าสนามบินของเขาใหญ่ทันสมัย อ้าว ลองคอมเมนต์ลองแชร์กันได้ครับ หรือว่านึกออกว่ามีเรื่องไหนอีกบ้างที่กัมพูชาชอบเคลม บอกกันได้ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ